คลิปนี้นะครับก็มีกิจกรรมแจก ห้าสิบ Robux กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็อย่าลืมตั้งใจดูคลิปนี้นะครับเพื่อที่จะรู้ว่าคำถามนั่นคือคำถามอะไรแล้วก็ตอบคำถามให้ถูกนะครับแล้วก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมไปเข้ากลุ่ม KeLe Fruits กันด้วยนะครับเพื่อที่จะให้พี่เนี่ยได้โอน Robux ให้ได้นะครับถ้าเกิดว่าตอบถูกแต่ว่าไม่ได้อยู่ในกลุ่มหรือว่ายังไม่ได้อยู่ในกลุ่มถึงวันที่กำหนดเนี่ยนะครับก็ไม่สามารถที่จะโอน Robux ให้ได้นะเพราะฉะนั้นอย่าลืมไปเข้ากลุ่มกันด้วยนะครับร้านมารุช็อปร้านเติม Robux อันดับหนึ่งของเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass ที่ราคาโคตรถูกระบบ gift game pass ใน map ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy หรือแบบอื่นๆบริการจำหน่าย ไอ ดี เกม map ต่างๆและรวมไปถึงไก่ตัน Blox Fruits หรือไก่เพชร Anime Adventure บริการกดเพชรหรือกดไอเทมต่างๆในเกม Roblox แทบทุก map สามารถเข้ามาเลือกใช้บริการเยอะแยะมากมายได้ที่มารุช็อปแปะลิงก์ให้ใต้คลิปละ เอาละครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew Pakorn กันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้วก็ในวันนี้นะครับผมโอ้โหชัดเจนแล้วตัวละครมาขนาดนี้ก็น่าจะชัดเจนแล้วนะครับว่าทีมนี้คือทีมอะไรนะครับนั่นก็คือทีมพลังจอมมารบูนั่นเองนะครับทุกคนเน่โคตรเอานะฮะวันนี้นะครับผมเราก็รวมเหล่าทุกคนที่มีพลังของจอมมารบูนะครับมาลง Infinity กันนะและในตอนนี้นะครับผมตัวละครตัวแรกของเรานั่นก็คือ แอนดรอย นั่นเองนะครับเฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ยซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยเท่าที่ผมหาข้อมูลแล้วก็ถามน้องมานะครับมันเป็นตัวที่ใช้เซลล์ของจอมมารบูมาสร้างเป็นมันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีพลังส่วนหนึ่งของจอมมารบูอยู่นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ตัวต่อไปตัวนี้น่าจะเป็นบูที่คนชอบมากที่สุดแล้วก็รักมากที่สุดนะครับนั่นก็คือบูอ้วนนั่นเองนะครับทุกคนนี่ตัวนี้ก็จะอยู่กับมิสเตอร์ซาตานนะครับคือใช้ชีวิตอยู่กับมนุษย์โลกนะหลังจากที่เป็นจอมมารบูที่ชั่วร้ายนั่นเองนะครับทุกคนโหเฮ้ย All Star เขาปรับใหม่เหรอวะเนี่ยทำไมมันสวยจังเลยทุกคนผมเพิ่งสังเกตนะเขาทำมาใหม่โคตรสวยเลยนะฮะแล้วก็ตัวต่อไปนะครับทุกคนอันนี้คือมาตอนไหนผมไม่มั่นใจเลยนะครับแต่ว่าเขาคืออีวิลบูนั่นเองนะครับทุกคนหรือว่าเป็นบูร่างดำนั่นเองหรือว่าเป็น Dark บูหรืออะไรสักอย่างก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ในเรื่องถ้ามันมีผมว่าน่าจะโหดนะร่างนี้นะครับโอเคแล้วตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือจอมมารบูนั่นเองนะครับน่าจะจอมมารบูธรรมดานะตัวนี้ <laughs> ก็ร่างนี้นะครับผมเท่าที่ผมดูน่าจะเป็นร่างที่สู้กับโกจิต้านะครับที่มันมีเสื้อแบบนี้นะคือจอมมารบูมันรวมร่างกับใครไม่รู้อ่ะอันนี้การมีเสื้อแบบนี้มันต้องเป็นร่างฟิวชั่นนะที่ใช้ท่าฟิวชั่นอ่ะแต่ผมก็จำเนื้อเรื่องไม่ได้แล้วนะครับใครจำได้ก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยละกันนะฮะแล้วก็ตัวต่อไป นะครับนี่คือพลังของจอมมารบูที่รวมร่างกับเด็กชายคนหนึ่งนะครับนั่นก็คืออุบุนั่นเองนะครับทุกคนเอออันนี้ก็มีพลังจอมมารบูอยู่แล้วเพราะว่ามันรวมร่างมานะฮะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับทีมจอมมารบูนะครับถ้าผมผิดพลาดประการใดเนี่ยทุกคนก็สามารถเอ่อคอมเมนต์ความรู้เพิ่มเติมได้เลยนะครับผมเพราะว่าผมก็ไม่ได้ดูดราก้อนบอลมานานมากอาจจะผิดพลาดนะฮะแล้วทุกคนคิดว่าทีมนี้นะครับไปได้กี่ wave ลองทายผลกันเข้ามาหน่อยอันนี้คือทายผลเข้ามาเล่นๆนะครับแต่ว่าไอ้คำถามแจกห้าสิบ Robux ยังไม่ได้ถามนะเพราะฉะนั้นตั้งใจดูคลิปนะกันจะได้เห็นแน่นอนนะครับโอเคตอนนี้เราไปเจอกันในด่านกันก่อนเลยละกันนะครับทุกคนไปกันโอเคแล้วครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับผมก็เข้ามาอยู่ในด่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยผมก็ทำการวาง Speed Wagon กันเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ตัวละครตัวแรกนะครับผมตอนนี้เนี่ยคำถามมาแล้วครับคำถามมาแล้วครับทุกคนคำถามที่ผมจะถามทุกคนนะครับนั่นก็คือราคาของตัวละครที่ผมจะวางตัวแรกเนี่ยราคาเท่าไหร่นั่นเองนะครับทุกคนก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับซึ่งตัวละครที่ผมวางตัวแรกเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูก่อนผมดูก่อนนะครับว่าผมจะวางใครดีเฮ้ยลืมเปิด auto เดี๋ยวขอเปิด auto auto skip นี่โอเคแล้วตัวละครตัวแรกที่เราจะวางนะครับทุกคนเท่าที่ผมดูตอนนี้ผมว่าต้องต้องต้องใช้อุบุก่อนครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไม่รอดนะครับผมเออถ้าจะเอาแบบไอ้บูพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวค่อยวางดีกว่านะครับซึ่งนั่นแหละครับผมคำถามที่จะชิงห้าสิบ Robux นะครับนั่นก็คือราคาของอุบุเท่าไหร่นะครับคำตอบก็คือ สี่ร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับทุกคนก็คอมเมนต์ สี่ร้อยหกสิบห้า พร้อมกับชื่อตัวละคร Roblox ของตัวเองนะครับพี่จะได้โอน Robux ให้นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ถ้าจะให้พี่โอนให้อย่าลืมเข้ากลุ่ม KeLe Fruits นะครับไม่งั้นเนี่ยไม่สามารถโอนให้ได้นะฮะโอเคแล้วก็กลับมาอยู่ที่เกมกันต่อนะครับตอนนี้เราก็มีอุบุนะครับผมในการรับมือต้นเกมโอ้โหนี่ครับดูดูการสาดพลังของอุบุซะก่อนบอกเลยใครมันจะผ่านไปได้ฮะถ้าจะโหดขนาดนี้นี่โม้แล้วโม้แล้วแต่ตอนนี้นะผมบอกเลยว่าทีมจอมมารบูเนี่ยแม่งมีแต่เวลหนึ่งทั้งนั้นเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ไม่ได้ใช้นะครับเราก็เลยไม่ได้อัพเวลให้มันนะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะสามารถไปได้กี่ wave ครับผมคิดว่าเนี่ยไม่น่าจะเกินแบบผมว่าน่าจะสักเจ็ดสิบป่ะเจ็ดสิบห้าอะไรเงี้ยป่ะนะน่าจะประมาณนั้นนะครับผมแค่นั้นก็น่าจะโหดแล้วสำหรับจอมมารบูโอเคพอมีตังค์ขึ้นมานิดหน่อยนะครับผมก็จะวางเป็นบูล่างธรรมดาเลยก็แล้วกันนะครับแล้วก็อัพให้มันขั้นหนึ่งเพื่อให้มันจัดการเพอร์ฟูด้วยเฮ้ยมันไม่ เอ โอ อี ครับทุกคนโอ้โหไอ้บูตัวนี้คือมันตีธรรมดาครับเหลือจะเชื่อฮะทุกคนมันตีแบบตีเดี่ยวอ่ะทุกคนคือโอ้โหกากเกินไปไหมวะเนี่ยอะไรวะครับเนี่ยผมว่าผมต้องขายอุบุวะแล้วก็ลองวางเป็น Dark บูบูอีวิลบูนะครับผมเพื่อให้มันจัดการมอนโอ้โหนี่ก็ตีเดี่ยวเช่นเดียวกันใครมันฝากความหวังได้บ้างเนี่ยหรือว่าต้องเป็นบูอ้วนเท่านั้นหรือเปล่าโอเคผมว่าผมวางบูอ้วนเลยแล้วกันนะครับนี่ฮะบูอ้วนมาอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็ตัวข้างหลังเนี่ยโอ้โห บูนี้จะจัดการได้ไหมเนี่ยไม่มั่นใจเลยว่าไอ้บูธรรมดาเนี่ยมันจะจัดการได้หรือเปล่าเนี่ยครับเพราะว่ามอนมันมาแล้ววะเนี่ยมอนมันมาข้างหลังแล้วอะทุกคนโอ้โหเอายังไงดีวะเนี่ยหรือว่าเราต้องวางเพิ่มอีกหนึ่งตัวอ่ะผมวางเพิ่มอีกหนึ่งตัวแล้วกันนะครับผมเพื่อเพิ่มขึ้นไปเพื่อจัดการมอนที่มันหลุดเข้ามานะฮะแต่ตอนนี้เราก็เก็บตังค์กันก่อนละกันนะครับตอนนี้ผมว่าบูอ้วนเนี่ยน่าจะเอาอยู่แล้วเฮ้ยแต่ว่าโหลืมอัพขั้นให้บูอ้วนโอ้โหแต่ว่าการอัพขั้นเนี่ยมันหนึ่งแสนนะครับมันก็เลยไม่สามารถที่จะตีมอนช่วยเราได้นะครับเพราะฉะนั้นน่าต้องเป็น แอนดรอย ว่ะโอ้โหทีมบูนี่คือมันไม่แข็งแกร่งเลยอะทุกคนมัน มันไม่มีใครที่มาจัดการมอนให้เราได้แบบจริงๆจังๆเลยว่ะแต่ผมคิดว่าเราก็น่าจะยังไหวอยู่นะครับไหวชิวอยู่แล้วแหละมาถึงขั้นนี้นะฮะนี่เลยโอ้โหพลังของ แอนดรอย ก็โคตรเท่เลยนะครับทุกคนนี่ครับเป็นพลังสายฟ้าสีชมพูแบบนี้เฮ้ยแล้ว แอนดรอย มันบวก damage ด้วยหรอถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะครับผมชัดเจนเลยเราไม่ต้องรอนะครับเราจะทำการอัพ แอนดรอย ขึ้นเลยแล้วกันเดี๋ยวผมลองอัพตรงนี้ก่อนนะครับว่ามันจะคุ้มหรือเปล่านะครับจะกลางวงไหมโอเคตรงนี้ก็ได้อยู่นะครับในส่วนของ แอนดรอย แล้วเราก็จะทำการวางมันให้ครบเลยละกันเพราะว่ามันบวก damage นั่นเองนะครับอ่าแต่ว่า มันก็บวกหนึ่งร้อยอยู่แล้วไม่ใช่วะผมไม่ว่าจะอัพยังไง แอนดรอย ก็จะบวกแค่หนึ่งร้อยครับทุกคนก็ไม่ได้โหดอะไรมากแต่ว่าผมว่าก็ก็ได้อยู่นะครับ <laughs> ดู damage หน่อยสิโอ้ damage สี่พันเหรอ แอนดรอย ทำไมจะกากจังอะลูกเอ๊แต่ว่าจอมมารบูเนี่ยมันมี orb ของมันใช่ป่าวะเฮ้ยทุกคนเชื่อดิผมลืมผมลืมว่าจอมมารบูมันมี orb ของมันว่ะแต่ว่ามันเป็น orb ในตำนานที่มันแบบนานมากๆแล้วนะครับแต่ผมเชื่อว่าปลอบใจตัวเองแล้วกันทุกคนมันน่าจะไม่มีผลอะไรมากมายกับทีมนี้นะครับเออไอ้บูตัวเนี้ยด้วยความที่มันเปลี่ยนร่างมาครับผมก็ลืมว่ามันมี orb โอ้โหอะไรวะครับเนี่ยแต่ก็นั่นแหละครับผมหวังว่าทุกคนจะให้อภัยไม่น่าเป็นอะไรเนาะทุกคนคอมเมนต์หน่อยว่าเป็นอะไรหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันน่าจะแบบ damage หลักพันแล้วก็เพิ่มขึ้นมาเป็นหลักหมื่นอะไรอย่างงี้มั้งถ้าจำไม่ผิดครับขอดูมาอ่ะใช่น่าจะใช่ครับ damage มันหลักพันแล้วก็ใส่ orb เนี่ยจะเพิ่มมาเป็นหลักหมื่นมันก็คงแบบไม่ได้ต่างอะไรมากมายนะครับผม <laughs> ช่างมันละกันนะฮะนี่ครับตอนนี้ แอนดรอย ของเราก็วางเสร็จเรียบร้อยเพราะว่าเราต้องวางก่อนนะครับเพื่อให้ แอนดรอย เนี่ยมันเอ่อเพิ่ม status ของมันเองไปเรื่อยๆนั่นเองนะฮะแล้วก็ฝั่งนี้ครับเรามาดู skill ของ แอนดรอย กันบ้างว่ามี skill อะไรกันบ้าง Red Beam เป็น beam สีแดงแล้วหรือเปล่าตอนนี้ปื๊บโอ้โหเอาเรื่องจัด แอนดรอย ก็เท่อยู่นะเห็นว่าอย่างนี้นะครับผมนี่เอาเรื่องแล้วก็อัพต่อขึ้นไปมีขั้นท้ายไหมนี่ครับมีขั้นท้ายด้วยเป็นยังไงฮะ skill ขั้นท้ายโอ้โหเข้าไปโจมตีอย่างรวดเร็วฟิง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 แล้วก็บึ้ม มีบึ้มด้วยเยสคือรู้สึกว่า แอนดรอย เป็นตัวที่รวดเร็วนะครับผม <laughs> รวดเร็วคล่องแคล่วนะครับไม่น่าจะเหมือนกับบูอ้วนของเรานะฮะโอเคเมื่อ skill แอนดรอย ประมาณนี้เรามาดู skill ไอ้บูตัวนี้กันบ้างดีกว่านะครับผมบูตัวนี้ของเรา skill มันเป็นยังไงฮะขอดูชัดๆป้าบโอ้โห skill นี้โอ้โหพูดแล้วนึกถึงเกมดราก้อนบอลสมัยก่อนเลยว่ะทุกคนเออว่ะเพิ่งนึกได้ว่าบูมันมี skill แบบนี้ครับมันจะม้วนม้วนตัวแล้วก็แบบพุ่งชนศัตรูอะไรเงี้ย <laughs> เออว่ะอ่ะ skill ใหม่ครับขึ้นมาเป็น เอ โอ อี ทรงกลวยก็จะเป็นพลังจ้าจ้าของบูนะครับซึ่งเป็นพลังที่แบบเล็กนิดกระจ้อยร่อยมากๆนะครับตอนนี้นี่เลยพลังจ้าจ้าแล้วก็อัพต่อขึ้นมานะครับผมอันนี้ตีแอร์ได้แล้วก็เป็นเออ เอ โอ อี ทั้งวงนะครับผมนี่ก็จะเป็น skill จ้าจ้าเหมือนเดิมนะครับทุกคนแต่ว่าเป็นจ้าจ้าแบบทั้งวงอันนี้คือมันเป็นท่าไม้ตายของจอมมารบูเลยนะทุกคนตอนที่มันสู้กับโกคูเบจิต้าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอันนี้คือแบบเป็นพลังที่แบบเออมันมันมันดูมั่วตัวแต่ว่ามันมันตีได้แบบว่าเออครอบคลุมอะไรประมาณนี้หรอมั้งนะฮะแล้วก็รุนแรงด้วยไม่ใช่แบบแค่พลังจ้าจ้าธรรมดาอะไรประมาณนี้นะฮะเพราะเขาเขียนมาให้เป็น ulti ไงทุกคนเออมันก็เลยเป็นแบบนั้นนะฮะโอเคละแล้วเราดู skill เสร็จนะครับเรามาดูกันที่ไออีวิลกันบ้างนะครับผมคิดว่านะมันน่าจะ skill เดียวกันครับเท่าที่ผมดูตอนนี้แล้วเนี่ยนะแล้วผมเดี๋ยวผมลองอัพขึ้นไปดูแล้วกันว่ามันจะเป็น skill เดียวกันจริงไหมนี่ไงเห็นปะเริ่มมาแล้วเริ่มทรงเดียวกันแล้วนี่ไงเป็น skill จ้าจ้าเบาๆแล้วสุดท้ายคือ skill รวม skill ทั้งวงนี่ไงผมว่าแล้วใช่เลยเรียบร้อยฮะก็คือเป็นร่างโคลนของกันและกันนั่นเองนะครับสำหรับสองบูนี้นะโอเคละเราก็เห็น skill ของจอมันบูกันไปหมดแล้วเอ้ยยังสิเหลือบูอ้วนนะครับผมบูอ้วนแล้วก็อุบุนะในส่วนของบูอ้วนเนี่ยเราเรามาไว้ข้างหลังเลยละกันนะครับผมเดี๋ยวขอวางเอ้ยลบ แอนดรอย ไปก่อนแล้วก็มาดู skill บูอ้วนนะครับว่าบูอ้วนเนี่ย skill จะเป็นยังไงนะฮะแต่เท่าที่ผมดูนะครับผมมันน่าจะเออไม่ได้วงใหญ่นะเดี๋ยวขอลองอัพขึ้นมาหน่อยละกันนะครับผมในส่วนของบูอ้วนนี่พี่บูอ้วนมาแล้วแล้วก็อัพต่อขึ้นไปเฮ้ย skill ใหม่มีไหมเนี่ยอันนี้เหมือนเป็น skill เป่าลมนะครับทุกคนปูดนี่ครับเป็น skill เป่าลมแต่ว่าเนี่ยอัพขึ้นมาโหขั้นท้ายเลยครับ skill ใหม่ เจ็ดเค น่าจะเป็นโอ้คล้ายๆกับสายฟ้าหรือเปล่าวะคล้ายๆกับพลังคลื่นเต่านิดนึงแต่ว่าก็จะเป็นสายฟ้านะครับผมเออเพราะมันเป็นพลังสีฟ้าก็เลยคล้ายกับพลังคลื่นเต่านั่นเอง <laughs> โหแต่วงก็ใหญ่ใช้ได้นะครับวงนี้คือไม่แย่เลยการที่มันตีถึงข้างหลังนี้แล้วก็มาตรงนี้ได้นะครับก็ถือว่าโอเคสำหรับบูแล้วผมก็ทำการวางบูต่อเลยไหมเฮ้ยผมว่าบูเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับเรามาวางที่อุบุกันก่อนเราจะได้ดู skill ของอุบุกันบ้างนะครับนี่เลย skill ของอุบุก็จะตีรัวๆอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็อัพต่อขึ้นมา skill ถัดไปของอุบุนะครับผมจะเป็นยังไงจ้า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 ครับผมสุดยอดครับพลังจ้าจ้าของอุบุนั่นเอง <laughs> น่าจะเป็นของของใครวะเด็กชายคนหนึ่งโอเคอัพต่อขึ้นไปเลยแล้วกันนะครับผม skill ใหม่ก็มาที่ขั้นสุดท้ายเลยอีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้โหอันนี้เป็นซุปเปอร์พลังคลื่นเต่าอย่างแท้จริงนะครับโคตรเท่เลยนะครับพลังนี้นี่เลยโอ้โห ดูรุนแรงนะไอ้พลังนี้ดูรุนแรงมากโคตรเท่เลยนะครับแล้วก็ราคาอยู่ที่ประมาณ เก้าแสน บูเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณล้านสองนะครับแต่ผมที่ดูวงตอนนี้เนี่ยผมว่าอุบุเนี่ยน่าจะคุ้มกว่านะครับเพราะฉะนั้นอุบุตัวนี้ผมปรับเป็นลาดนะครับแล้วก็วางอุบุเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งก่อนละกันนะฮะแล้วตอนนี้เราก็ดู skill กันไปหมดแล้วนะครับว่า skill ไหนมีเอ้ย skill ใครมีแบบไหนบ้างแล้วก็ตอนนี้เท่าที่ผมเช็ควงมานะครับไอ้บูพวกนี้สองบูเนี่ยมันต้องอยู่ตรงนี้แล้วทุกคนไม่ต้องไปไหนหรอกอยู่ข้างหน้านี่แหละรับมือเพราะว่า damage มันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ damage เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะกากเลยเดี๋ยววางแบบแนวผสมนะครับนี่เลยวางผสมไปเลยโอ้โหบูดำจะโหดกว่านะโอเค วางให้เสร็จก่อนดีกว่าโอเค วางให้เสร็จก่อนดีกว่านะฮะโอเคละครับทุกคนและตอนนี้นะครับเราก็วางจอมมารบูเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับแต่ว่าตอนนี้เอฟเฟกต์มันเต็ม map ไปหมดเลยนะครับด้วยพลังของจอมมารบูแล้วก็อุบุตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมขอปิดเลยละกันเพราะว่ายังไงซะเราก็ได้ดู skill กันแล้วนะครับผมอ่ะแล้วก็มาดูกันตอนนี้เนี่ยด้วยความที่จอมมารบูตรงนี้มันเรียบร้อยแล้วผมว่าข้างหน้าเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหานะครับตอนนี้เราน่าจะรับมือมันได้อีกไกลเลยนะเฮ้ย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 ปิดเอฟเฟกต์แล้วเนี่ยเฮ้ยแล้วทำไมมันไม่หายไปวะเนี่ยโอ้โหอะไรวะครับทุกคนมัน bug อย่างนั้นเลยนี่หรือว่ามันกำลังค่อยๆหายไปผมว่ามันน่าจะ bug วะผมว่ามันน่าจะ bug เหรอเอ้ยแต่ว่ามันหายไปแล้วโอเค <laughs> รอดตัวไปนะครับผมแล้วก็ตอนนี้วางใครต่อดีนะอุบุแอนดรอยแอนดรอยก็เสร็จแล้วบูสองก็เหลือเหลืออุบุครับอุบุแล้วก็เป็นจอมมันบูนั่นเองนะครับโอเคอุบุตัวนี้เราก็จะปรับเป็นลาดเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เฮ้ยแล้วทำไมอุบุตรงนี้มันวงมันดูเล็กจังวันนี้ไม่ถึงข้างหลังอย่างนั้นเลยเนี่ยอะไรวันนี้โอเคโหบูผมว่าบูมันวงใหญ่กว่านะเนี่ยบูร้อยสิบหกอุบุร้อยเก้าเพราะฉะนั้นอุบุก็ต้องมาอยู่ข้างหลังสิเออแล้วก็ขยับบูมาอยู่ข้างหน้าอะไรประมาณนี้ในเก็บดิคนโย ไม่ใช่แล้วอันนั้นมันบลูโอเคครับตอนนี้ตังผมก็เริ่มที่จะหมดแล้วนะครับแต่ว่าเราได้อุบุมาหกตัวนะครับตัวที่เจ็ดกำลังมาผมว่าตัวที่เจ็ดน่าจะอัพได้พอดีหรือเปล่าเนี่ยพอดีไหมโอเคแต่ตัง สามเค พอดีนะครับนี่ครับตอนนี้อุบุก็สามารถที่จะหันตีข้างหลังได้แล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมรออุบุตัวสุดท้ายนะครับค่อยมาวางจอมมันบูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันแล้วตอนนี้ขอเก็บตังค์ก่อนละกันยาวๆนะครับเดี๋ยวกลับมานะครับทุกคนโอเคไปกันโอเคฮะทุกคนแล้วตอนนี้เรามากันที่เว็บเท่าไหร่แล้วเนี่ย <laughs> หกสิบแปดนะครับตอนนี้เราก็มีตังค์เยอะพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมาทำการวางตัวละครของเราให้ครบนะครับผมนี่อุบุครบแล้วนะครับเหลือจอมมารบูคนเดียวตอนนี้ผมว่าตังค์ตอนนี้ก็น่าจะวางจอมมารบูได้ครบแล้วนะทุกคนไอ้ขอดูวงโอ้โหเฮ้ยจอมมารบูวงข้างหลังไม่ค่อยถึงว่ะเดี๋ยวเราขยับลงมาตรงนี้ละกันนะครับนี่จอมมารบูตอนนี้ได้กี่ตัวแล้ววันนี้ ได้ประมาณหกตัวแล้วนะครับผมเฮ้ยทำไมจอมมารบูมันยึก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 เหมือนมันทำอะไรวะเนี่ยไอ้บูมันทำอะไรวะเนี่ยท่ายืนแม่งโคตรน่ารักเลยนะครับทุกคน <laughs> จอมมารบูน่ารักจัดอะทุกคนผมก็ชอบเลยนะฮะเอาเรื่องเจ็ดโอเคตัวสุดท้ายของจอมมารบูแล้วปะเนี่ยอ่าโอ้โหตังค์ไม่พอครับน่าจะรอ wave เฮ้ยแล้วใครยังไม่ได้อัพเนี่ยโอ้จอมมารบูตัวนี้ยังไม่ได้อัพเลยอย่างนั้นเหรือไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเราค่อยๆอัพกันไปนะครับได้จะ wave เจ็ดสิบสามเราก็น่าจะเอ่ออัพได้ตันหมดทุกตัวแล้วล่ะมั้งไม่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 ใช่สิไม่ใช่ <laughs> ยัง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 เหลืออยู่ยังเหลืออยู่โอ้โหนี่เดี๋ยวผมอัพจอมมารบูตรงนี้ขึ้นมาก่อนละกันนะครับรอขั้นสุดท้ายเฮ้ยแล้วตอนนี้ที่ wave เจ็ดสิบสามครับมอนเริ่มวิ่งมาข้างหลังแล้วนะครับทุกคนตอนนี้แต่ว่าเราก็น่าจะยังโอ้โหเยอะได้อีกนิดเดียวอะจริงๆผมทายว่าเจ็ดสิบห้าเนี่ยผมว่าน่าจะถูกนะถูกแน่ๆผมว่าครับตอนนี้เนี่ยเจ็ดสิบสี่แล้วนะครับแล้วก็ความสามารถในการเคลียร์มอนของทีมนี้ผมรู้สึกว่าไม่ได้สูงอะไรขนาดนั้นนะครับผมคือมอนมันจะต้องวิ่งไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะเพราะว่ามันไม่มีตัว เอ โอ อี ทั้งวงหรือว่ามีติดสถานงสถานะอะไรต่างๆมันไม่มีเลยนะครับโอ้โหนี่แอนดรอยตอนนี้โห damage เอาเรื่องนะ damage ขึ้นมา หมื่น จากประมาณ ห้าพัน นะครับก็ได้อยู่นี่ฮะเจ็ดสิบสี่แล้วมอนก็กำลังวิ่งเข้าสู่บ้านของเรานะครับทุกคนแล้วตังเราก็ไม่มาสักทีผมจะอัพจอมมารบูนะครับนี่จอมมารบูมาแล้วเรียบร้อยพวกนายโดดต้องตายนะเข้าใจไหมเออพวกนายอย่าเพิ่งวิ่งไปสิเจ้าไททันอย่าต้องตายนะนี่เป็นไงจอมมารบูเนี่ยเอ้ยภาคได้เทียบ Bew Pakorn เขาภาคจอมมารบูได้เหมือนกันไหมไม่เนอะแกอย่าเพิ่งเข้าไปไอ้พวกไททันฉันจะไม่ยอมให้แกเข้าบ้านเด็ดขาดเออเรียบร้อยเจ็ดสิบห้าครับน้องพี่ทายถูกสักทีในรอบสิบปีที่ผ่านมานะครับสักทีหนึ่งโอเคละครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับทีมรวมพลังจอมมารบูนั่นเองนะครับทุกคนไม่ใช่วัตถุรวมพลังจอมมารบูขนาดนั้นพลังบูนะครับผมเออคนที่มีเซลล์หรือมีพลังของจอมมารบูอยู่ในร่างอะไรประมาณนี้ก็ไปได้ทั้งหมดเจ็ดสิบห้า wave นะครับซึ่งเป็นการทายถูกของผมในรอบสิบปีที่ผ่านมานะครับอยากให้ทุกคนกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะฮะแล้วก็ท้ายนี้นะครับผมก็ดีใจด้วยกับคนที่ได้ห้าสิบ Robux นะครับทุกคนเออแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับจะได้รู้ว่าทุกคนเนี่ยชอบคลิปแบบนี้แล้วก็ชอบกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับผมเออไลค์เยอะๆมันจะได้มีกำลังใจแจกต่อไปทำต่อไปไงทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับบ๊ายบายเจอกัน